งั้นโลกจึงจำแนกไปตาม ลักษณะของจิต ที่มันไปติดอยู่กับอะไร ถ้าติดอยู่กับอะไรมาก เราก็เรียก ภูมินั่นแหละ เป็นภูมิประจำของสัตว์นั้น เช่นมนุษย์อย่างธรรมดาสามัญในโลกปัจจุบันนี้ ก็มักก็ต้องสมมติว่า อยู่ในกามาวจรภูมิ เพราะตามปกติมันจะน้อมไปหาสิ่งที่เรียกว่ากามเสมอ นั้นกามาวจรภูมิก็ หมายถึงภูมิของสัตว์ที่ยังบูชากาม เป็นคนนี่ก็ได้ เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้หรือเป็นสัตว์นรกก็ได้ สัตว์นรกไม่จะทนทรมานอยู่ใน ในนรกในกองทุกข์แต่จิตของมันก็บูชากาม นั้นพวกในอบายภูมิทั้งหลายนรกเดรัจฉานเปรตอสุรกายเหล่านี้ก็อยู่ในกามาวจรภูมิทั้งนั้น เพราะมันไม่มีไม่มีจิตสูงไปกว่านั้นได้มันบูชากาม แม้ว่ามันกำลังไม่ได้บริโภคกาม ก็ต้องเรียกว่ามันเป็นพวกบูชากามนั่นเอง นั่นเราจึงเรียกว่าโลก ของสัตว์ ที่มีจิตจมอยู่ในกาม แยกออกไปมนุษย์โลกนี้ก็ได้ แยกออกไปยังใน นรกโลกนรกก็ได้โลกสัตว์เดรัจฉานก็ได้โลกเปรตก็ได้โลกอสุรกายก็ได้ พูดอย่างภาษาปุคลาธิสถานนั้นเขาก็พูดอย่างนั้น แล้วก็หมายถึงในตัว โลก ทางวัตถุอย่างนั้นอย่างนั้น ตามที่เขาบัญญัติสอนกันว่าอย่างไร เช่นมนุษย์โลกอยู่ที่นี่ แต่โลกนรกมันอยู่ใต้ดินใต้บาดาลใต้อะไรลงไปเป็นชั้นชั้นชั้นก็หลายหลายหลายชนิดนะ โลกสัตว์เดรัจฉานก็ตามทุ่งนา โลกเปรตก็อยู่ในโลกนี้แต่ว่ามันจำกัดไปที่ไหนผมก็จำไม่ได้ ไอ้โลกอสุรกายนี่คือไม่เห็นตัวซ่อนเป็นสิ่งที่ไม่เห็นตัว มันก็อยู่ทั่วทั่วไปได้ นี่เป็นคำอธิบายอย่าง ภาษา ธรรมดา ภาษาที่เรียกว่าปุคลาธิสถานอวัตถุบุคคลเป็นที่ตั้ง หรือภาษาศีลธรรม เพื่อจะสอนศีลธรรมมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาลนู่น คำพูดเหล่านี้มีมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาล เพื่อจะสอนศีลธรรมจึงเรียกว่าภาษาศีลธรรม แต่ถ้าพูดกันทางจิตใจแล้วไม่ได้อยู่ที่นั่นมันอยู่ที่ในจิตของมนุษย์ที่กำลังเป็นเป็นอย่างไร เช่นที่เราเคยอธิบายว่า นรก โลกนรกก็คือร้อนใจ เมื่อใดร้อนใจมันตกลงไปในโลกนรกเมื่อใดโง่ มันกำลังอยู่ในโลกสัตว์เดรัจฉาน เมื่อใดหิวอยากทะเยอทะยานไม่มีเหตุผลเมื่อนั้นอยู่ในโลกเปรต เมื่อใดขี้ขลาดไม่มี เหตุผลมันก็อยู่ในโลกอสุรกาย เมื่อใดอยู่อย่างธรรมดาสามัญอาบเหงื่อต่างน้ำอยู่ที่นี่ก็เรียกว่าอยู่ในโลกมนุษย์ เมื่อใดได้อิ่มเอิบทางกามารมณ์แม้ชั่วขณะหนึ่งก็ดีก็เรียกว่าอยู่ในโลกเทวดาหรือเทวโลก เมื่อใดหมดจดสะอาดเกลี้ยงเกลาไปจากกาม มันก็อยู่ในพรหมโลก ชนิด รูปพรหมบ้างอารูปพรหมบ้าง มันอยู่ที่จิตทั้งนั้นกำลังเป็นอยู่ในสภาพอย่างไรก็เรียกว่าโลกนั้นๆนี่เรียกว่าภาษา ธรรมาธิษฐานหรือภาษา ปรมัตถธรรม โดยภาษาปรมัตถธรรมนี่มนุษย์คนหนึ่งนี่อาจจะชิมลองโลกทุกโลกได้โดยนั่งอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ ก็ยังได้ ลองคิดไปให้เป็นเกิดความร้อนใจอะไรขึ้นมาก็ตกนรกนะ ใครมีความผิดมีอาบัติที่ปกปิดไว้ไม่แสดงเสียนี่ไปคิดถึงมันก็ตกนรกทันที ได้อยู่ในโลกนรก ที่มันโง่ขึ้นมาอย่างไม่น่าโง่มันก็เป็นโลกเดรัจฉาน มันหิวไปตามอำนาจของกิเลสก็จะอยู่ในโลกเปรต มันขี้ขลาดเพราะมันไม่มีปัญญาไม่มีวิชาก็อยู่ในโลกอสุรกาย เดี๋ยวก็มาอยู่อย่างระดับธรรมดาเป็นมนุษย์ แต่ลงไหลในกามารมณ์อยู่ก็เป็นแล้วได้ได้ตามที่ต้องการก็อยู่ในเทวโลก อยู่ในสมาธิอยู่ในฌานมันก็อยู่ในพรหมโลก กว่าจะออกมาจากสมาธิ นี่สมาธิมีหลายแบบในพรหมโลกนั้นก็มีหลายหลายแบบ จึงว่านั่งอยู่ที่นี่ โดยร่างกายนี่จิตไปอยู่ในโลกไหนก็ได้ นี่เรียกว่าปรโลกทั้งนั้น ซึ่งอาจจะชิมได้ แล้วก็เลือกดูว่าควรจะอยู่กับโลกไหน ที่อยากจะพูดให้มันง่ายขึ้นไปอีก เอาละเพราะคุณไม่ค่อยชอบถามปัญหาผมเอาเวลาไว้พูดให้มากหน่อยดีกว่า จะพูดให้มากขึ้นไปอีกก็จะแจกโลกนี่ โดยอาศัยวัย วัยคือวัยแห่งอายุระยะแห่งอายุเรียกว่าวัย มีอยู่ปฐมวัย มัชฌิมวัยปัจฉิมวัย นี่ก็อาจเอาเอาก็อาจจะเอามาเป็นหลักสำหรับแจกจำแนกโลกได้เหมือนกัน โลกของคนที่อยู่ในปฐมวัย เด็กๆหรือหนุ่มสาว แล้วก็โลกของคนที่อยู่ในมัชฌิมวัยพ่อบ้านแม่เรือนกลางคนเข้าไปแล้ว แล้วโลกของคนในปัจฉิมวัย วัยสุดท้าย คนเฒ่าคนแก่ชรางอมตายไปนี่มีอยู่สามวัยโดยโดยโดย โดยหลักที่รู้กันอยู่ จิตมันไม่เหมือนกัน ก็ต้องการสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมือนกัน นั่นในวัยรุ่นเนี่ยมันก็อยู่โลกของของมัน มันก็ไม่เชื่อใครหลับหูหลับตา มันก็ทำผิด ทำถูก ไปตามเรื่องของวัยรุ่น นี่มัชฌิมมาวัยมันจะอยู่อย่างนั้นไม่ได้ มันโตขึ้นมามีลูกมีหลานมีครอบครัวมีมันก็อยู่อย่างนั้นไม่ได้ พอปัจฉิมวัยร่างกายมันไม่อยู่ในอำนาจ มันก็เปลี่ยนไปมาก แต่ถ้าเราจะ มองให้ลึก ไปทางนามธรรมหรือทางทางจิต ให้มากขึ้นเราก็จะพบว่า ไอ้พวกที่อยู่ในปฐมวัยหรือมัชฌิมวัยเนี่ยมันก็หนักไปทาง กามาวจร คือพอใจในกาม ไอ้พวกปฐมวัยมัชฌิมวัยเนี่ยมันยังหมกมุ่นอยู่ในกาม เป็นชุดกามาวจรหรือกามาวจรโลก นี่มัชฌิมวัย กับปัจฉิมวัยเนี่ย คือมัชฌิมวัยนั้นแยกไปฝ่ายโน้นบ้างแยกมาฝ่ายนี้ มัชฌิมวัยตอนปลายมากับปัจฉิมวัยนี่มันก็หนักมาในทาง รูปาวจรหรืออรูปาวจรเป็นส่วนใหญ่ นั้นคนแก่ๆอวัยวะทางเพศทางมันไม่ไม่ไม่เอาด้วยแล้วมันก็เปลี่ยนไปเอง มันก็มาทาง รูปที่ไม่เกี่ยวกับกามนี่โดยโดยส่วนใหญ่นะไม่ได้หมายความว่าทุกคน หรือยิ่งไปกว่านั้นมันก็ที่ไม่มีรูป คือเป็นนามธรรมเป็นเกียรติยศชื่อเสียงเป็นบุญเป็นกุศลอะไรก็สุดแท้ มันมาอยู่ในโลกนี้ ก็อยู่ใน ในรูปโลกในอรูปโลกมากขึ้น นั่นดูโลกของคนอยู่ในปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัยก็รู้ได้เอง แต่ข้อที่สำคัญก็คือว่าดูดีๆมันพูดกันไม่รู้เรื่องนะ คนที่อยู่ใน ปฐมวัยนี่โดยเฉพาะวัยรุ่นนี่ มันหลับหูหลับตาจมดิ่งไปในทางทางกามไปมาก มันจึงพูดกันไม่รู้เรื่องปกครองกันไม่ได้ แล้วก็ยกเอาสิ่งนั้น เป็นพระเจ้าไปเลย นี่ก็มีการทำผิด เป็นส่วนใหญ่ เพราะเขาไม่รู้จักไอ้สิ่งเหล่านี้ไม่รู้จักควบคุมจิต ต่อสิ่งเหล่านี้ นั้นปัญหาวัยรุ่นก็มีอย่างมากมายในโลกนี้ ซึ่งล้วนแต่ ทำลายศีลธรรมหรือว่าทำลายความสงบสุขของมนุษย์นั่นเอง ถ้าศีลธรรมไม่ดีวัฒนธรรมไม่ดี สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นอันตรายมากขึ้น ในโลกสมัยปัจจุบันนี้ก็มีแต่สิ่งที่ทำลายศีลธรรมทำลายวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นจึงเป็นบาปกรรมของไอ้พวกวัยรุ่นทั้งหลาย เราก็รู้ไว้ สำหรับ ช่วยช่วยตัวเองหรือว่า ป้องกันไอ้ลูกหลาน อ้าวทีนี้ ชนิดที่ห้า ที่อยากจะแจกให้มันละเอียด ก็ อย่างฉลาดหรืออย่างลึกซึ้ง ก็แจกไปตามลักษณะแห่ง ภพ ในสายแห่งปฏิจจสมุปบาท ซึ่งมันขึ้นกันอยู่กับอารมณ์ทั้งหก หรือโลกทั้งหกนั่นนะ แล้วมันไปปรุงแต่งเป็นเวทนาตัณหาเป็นภพจะเป็นในรูปกามภพรูปภพอรูปภพก็ได้ แต่จุดตั้งต้นมันอยู่ที่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มันไปศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทเอาเองเป็นพิเศษ ซึ่งมี สูตรตายตัวอยู่ว่า อาศัยตาด้วยรูปด้วย ย่อมเกิดจักษุวิญญาณ การถึง ด้วยกันแห่งธรรมสามประการเรียกว่าผัสสะ เพราะมีผัสสะจึงมี เวทนา เพราะมีเวทนา จึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาจึงมีอุปาทานคือที่จะ เกิดความรู้สึกว่าเราเป็นอะไร เพราะมีอุปาทานจึงมีภพ ทำเป็นไปทางกามก็เรียกกามภพเป็นไปทางรูปก็เรียกรูปภพเป็นไปทางอรูปก็เรียกอรูปภพนี่มันสามอย่างนะ ที่จุดตั้งต้นของมันไอ้หมวดหนึ่งมันมาจากรูปกับตา ไอ้หมวดอื่นมันมาจากไอ้หูกับเสียงอีกหมวดหนึ่งมาจากไอ้จมูกกับกลิ่น ไอ้หมวดอื่นมันมาจากไอ้ลิ้นกับรสหมวดอื่นมันมาจากไอ้โผฏฐัพพะกับผิวหนัง หมวดอื่นมาจากจิตกับธรรมารมณ์ มันก็เลยมีหกทาง ที่จะเข้ามาปรุงเป็นกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท พอมาถึงขั้นที่เป็นภพมันยังแจกออกไปได้เป็นกามภพรูปภพอรูปภพแล้วแต่กรณี มันอย่างน้อยมันจึงมี จำนวนของภพคือสามคูณกับหกเป็นสิบแปด ในสามภพแต่ละภพมาได้จาก โลก ทั้งหก ตาหูคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มันก็เลยได้ทั้งสิบแปดโลกในกรณีอย่างนี้ หรือสิบแปดภพ มันมากออกไป ที่จริงมันก็เรื่องเดียวกันกับไอ้พวกที่กล่าวมาแล้วแต่ทีนี้มันมาแจกให้เห็นชัด มันเข้ามาทางไหนกี่ทาง แล้วมันออกลูกออกดอกมาเป็นกี่ชนิด มันเลยเป็นสิบแปดโลกขึ้นมาเพราะเหตุนี้ นี่ผมเห็นว่ามันพอแล้วไอ้ตัวอย่างที่จะ แจก โลกให้เป็นโลกต่างๆต่างๆกัน อาจจะแจกให้เป็นตั้งร้อยตั้งพันก็ได้ แต่ไม่จำเป็น มันเอาที่จำเป็น มันก็ไอ้หมวดสามที่ว่าเป็นกามบ้างเป็นรูปบ้างเป็นอรูปบ้าง ถ้ากามมันก็เปียกแฉะไปด้วยกาม ถ้าเป็นรูปมันก็แห้งจะจากกามก็มาอยู่ในรูปที่บริสุทธิ์ จิตเวลานั้นมันไม่เป็นกาม บริสุทธิ์อยู่ด้วยไอ้รูปธรรมที่บริสุทธิ์ถ้าดีกว่านั้นมันก็เป็นอรูปธรรมอันละเอียด ที่บริสุทธิ์ ถ้าเราปล่อยไปตามเรื่อง ของกิเลสมันก็ตกไปหาไอ้กามชนิดที่ เลวร้ายเป็นอบายเป็นฝ่ายต่ำไม่หยุดอยู่เพียงแค่มนุษย์ ถ้าควบคุมได้ก็อยู่แค่มนุษย์ มันเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ดีกันไว้ก่อน ถ้าอยู่ในโลกมนุษย์